ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปทรงร่วมงาน International Tourismus Bourse 2023 ณ สหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
เวลา 15:35 น.วันที่ 7 มีนาคม 2566 ตามเวลาท้องถิ่นซึ่งช้ากว่าประเทศไทย 6 ชั่วโมง ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จไปยังศูนย์การจัดนิทรรศการ Messe Berlin Exhibition Ground กรุงเบอร์ลิน สหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีทรงร่วมงาน International Tourismus Bourse 2023 หรือ ITB Berlin 2023 ตามคำกราบทูลเชิญของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ททท.เข้าร่วมงานเป็นครั้งที่ 48 ในการนี้พระราชทานสัมภาษณ์แก่คณะสื่อมวลชนไทยโดยทรงแนะนำประชาชนและผู้ประกอบการในการเป็นเจ้าของบ้านที่ดี รวมทั้งให้ตระหนักถึงความสำคัญของการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน ที่ต้องใส่ใจเรื่องสิ่งแวดล้อมและมีความรับผิดชอบต่อสังคม
ตอนนี้โลกก็ร้อนขึ้นมาเยอะเลยทำให้มีภัยธรรมชาติต่างๆเยอะแยะ เพราะฉะนั้น ตอนนี้เราจะต้องมี อะไรมีจิตสำนึกในการที่ ใช้ชีวิตและในการที่เราแม้จะไปท่องเที่ยวเราจะสนุกมีความสุขใช่ไหมแต่เราก็ต้องฉุกคิดว่า เป็นเหมือนการท่องเที่ยวอย่างมีสติค่ะ ต้องมีฉุกคิดว่าเรา จะพยายามทำลาย สิ่งแวดล้อม น้อยที่สุด ต้องท่องเที่ยวอย่าง responsible tourism
นอกจากนี้ยังได้พระราชทานสัมภาษณ์ถึงแนวทางการพัฒนาการท่องเที่ยวไทย และการใช้ซอฟต์พาวเวอร์ดึงดูดนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติให้มาท่องเที่ยวประเทศไทย
เราใช้ soft power ด้วย แล้วก็เราก็ใช้เทคโนโลยีใช้นวัตกรรม innovation แล้วก็ใช้วิทยาศาสตร์ในการที่จะโปรโมทการท่องเที่ยวให้เป็น digital tourism แล้วก็เพื่อให้ กระจายประสบการณ์ในการท่องเที่ยวของเราของทุกๆคน มาให้รู้สึกว่าประทับใจยังไง รู้สึกว่ามีประสบการณ์ที่ดียังไง แล้วก็มีความยั่งยืนของการท่องเที่ยวในประเทศไทย
จากนั้นทรงเปลี่ยนฉลองพระองค์เป็นชุดไทย แล้วทรงร่วมกิจกรรมการสาธิตการทำบุหงารำไป และลูกประคบ เป็นกิจกรรมสาธิตที่สอดคล้องกับแนวคิด Health and Wellness และการท่องเที่ยวอย่างรับผิดชอบ โดยบุหงารำไปที่ทรงสาธิตมีส่วนผสมประกอบด้วยกุหลาบมอญ มะลิและใบเตย ที่ตากแห้งคลุกกับพิมเสน และได้อบร่ำเรียบร้อยแล้ว มีสรรพคุณช่วยทำให้ผ้าหอม ขับพิษออกจากร่างกาย และช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของเลือด น้ำเหลือง เพิ่มระดับภูมิคุ้มกัน บรรเทาปวด ลดอาการอักเสบ ปรับระบบประสาท และผ่อนคลาย นิยมนำบุหงารำไปไปแขวนตกแต่งในห้อง ตู้เสื้อผ้า หรือให้เป็นของขวัญหรือของชำร่วย ส่วนลูกประคบมีส่วนผสมของสมุนไพรแห้ง เช่น ไพล ขมิ้นชัน และมะกรูด ที่ช่วยบรรเทาอาการปวดเมื่อย และผ่อนคลายกล้ามเนื้อ กระตุ้นหรือเพิ่มการไหลเวียนของโลหิต จากนั้นทอดพระเนตรคูหาประเทศไทยในงาน ITB เบอร์ลิน 2023 ที่ททท.ให้ความสำคัญในการนำเสนอสินค้าทางการท่องเที่ยวในมุมมองใหม่ ภายใต้แนวคิด Amazing New Chapters Visit Thailand Year 2023 เพื่อประชาสัมพันธ์ภาพลักษณ์การท่องเที่ยวของประเทศไทย ให้เป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวาง ผ่านแบรนด์ Amazing Thailand เน้นนำเสนอสินค้าและบริการใหม่ๆ เพื่อสร้างการรับรู้และความประทับใจในการสร้างประสบการณ์ท่องเที่ยวที่มีความหมาย Meaningful Travel ให้แก่นักท่องเที่ยว การนำเสนอแนวคิด Health and Wellness และมุ่งเน้นเรื่องการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและความยั่งยืนทางการท่องเที่ยวมากขึ้น พร้อมกับจัดกิจกรรมสนับสนุนเรื่องการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม การสร้างคูหาประเทศไทยที่เลือกใช้วัสดุที่ไม่สร้างมลพิษ วัสดุที่นำกลับมาใช้ใหม่ การลดปริมาณการพิมพ์โดยใช้สื่อสารสนเทศมากขึ้น ททท.ได้จัดทำสื่อประชาสัมพันธ์ในรูปแบบวิดีทัศน์และ e-brochure นำเสนอทั้งแหล่งท่องเที่ยวเมืองหลักเมืองรอง แหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติและวัฒนธรรม รวมทั้งมีหน่วยงานอื่นๆ ร่วมนำเสนอสินค้าทางการท่องเที่ยว เช่น สายการบิน ธุรกิจโรงแรม ภายในคูหาประเทศไทยยังได้จัดกิจกรรมสาธิตจากผู้ประกอบการด้านสุขภาพที่ได้รับรางวัล Hall of Fame จากการประกวด Thailand Tourism Award TTA ประกอบด้วยกิจกรรมสาธิตการนวดผ่อนคลายของ Oasis Spa ซึ่งนวดไทยเป็นที่รู้จักทั่วโลก และได้ขึ้นทะเบียนเป็นรายการตัวแทนมรดกวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ จากองค์การเพื่อการศึกษา วิทยาศาสตร์ และวัฒนธรรม แห่งสหประชาชาติยูเนสโก ณ กรุงโบโกตา สาธารณรัฐโคลอมเบีย กิจกรรม tailor-made น้ำมันนวดหอมระเหย ที่ผสมตามธาตุประจำราศีสี่ธาตุ ดิน น้ำ ลม ไฟ และกิจกรรมสอนการนวดบำบัดด้วยตนเอง และสาธิตการนวดด้วยลูกประคบ บำบัดอาการนิ้วล็อก ออฟฟิศซินโดรม โดยแพทย์แผนไทยโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศร เป็นการนำเสนอสินค้าการท่องเที่ยวภายใต้แนวคิด Sustainable Wellness นอกจากนี้มีกรุงเทพมหานครที่มาร่วมงานเพื่อนำเสนอ 5 จุดเด่นแหล่งท่องเที่ยวในกรุงเทพมหานคร ทั้งนี้เมื่อช่วงเช้าได้มีพิธีเปิดคูหาประเทศไทยในงาน ITB 2023 โดยเอกอัครราชทูตณกรุงเบอร์ลิน ประธานกรรมการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย และผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ซึ่งภายในคูหาประเทศไทยได้จัดสรรพื้นที่เจรจาธุรกิจสำหรับผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยวไทยประมาณ 70 โต๊ะเจรจา งาน ITB เบอร์ลินเป็นงานมหกรรมส่งเสริมการขายทางการท่องเที่ยวที่ใหญ่และสำคัญที่สุดในโลก ปีนี้ได้กลับมาจัดงานอีกครั้ง หลังจากสถานการณ์โควิด -19 คลี่คลาย โดยมีประเทศต่างๆจาก 180 ประเทศทั่วโลกเข้าร่วมงาน เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวของประเทศตนเอง จัดขึ้นระหว่างวันที่ 7-9 มีนาคม 2566 โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงาน